แล้วก็ลงแตงเลยนะคะ นี่ ผัดพอได้ เดี๋ยวให้แตงก็จะได้สุกเข้าๆกันนะคะ อืมนะคะแป้งสับปะรดนะคะ อร่อยไม่อร่อยก็หมายรู้สีเมฆทำสีเมฆก็ต้องว่าอร่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เยอะมากสีเมฆไม่ใช้หมูแต่สีเมฆใช้แบบไข่ ไข่เจียว ไข่เจียวแล้วตัดเป็นชิ้นนะคะเพราะว่าเด็กเขาชอบไข่เจียวค่ะหมูเขาก็ไม่ชอบบอกอร่อยไม่อร่อยก็หมายรู้สีเมฆทำสีเมฆก็ต้องว่าอร่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เยอะมาก อืมนะคะแป้งสับปะรดนะคะ อร่อยจ้ะอร่อย ไหนสีเมฆชิมก่อน พอดีหลานสาวบอกว่ายายอยากกินผัดเปรี้ยวหวานของคุณยายคุณยายก็อ่ะตามใจหลานหน่อยเนาะ ช้อนนี้ละประมาณจะพอดีถ้ามันไม่พอดีก็จะอ่ะอีกช้อนหนึ่งนะคะ สูตรใครก็สูตรมันนะนี่สูตรของสีเมฆนะคะ เลยดูค่ะดู กินเล่นค่ะ คุณสามียิ่งชอบเลยผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยนะ นะพอได้ที่หรือยังโอ้หวานอร่อยมาก พอได้ที่แล้วจ้ะ สวยงามมากเลย จ้ะ อืมนะคะแป้งสับปะรดนะคะ ช้อนนี้ละประมาณจะพอดีถ้ามันไม่พอดีก็จะอ่ะอีกช้อนหนึ่งนะคะ สูตรใครก็สูตรมันนะนี่สูตรของสีเมฆนะคะ อร่อยไม่อร่อยก็หมายรู้สีเมฆทำสีเมฆก็ต้องว่าอร่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เยอะมาก เดี๋ยวก็จะ ลงไอ้นั่นอีก เปรี้ยวหวานนี่หวานนี่สีเมฆจะใช้น้ำตาลเยอะนิดหนึ่งนะคะ
นะสับปะรดสุกแตงสุกจะไม่อร่อยสีเมฆจะให้สุกแค่สองส่วนเหลืออีกหนึ่งส่วนไม่สุกค่ะ แค่นี้นะอร่อยมากค่ะนี่มากินด้วย
เดี๋ยวก็จะ ลงไอ้นั่นอีก เปรี้ยวหวานนี่หวานนี่สีเมฆจะใช้น้ำตาลเยอะนิดหนึ่งนะคะว่ามันเหนียวไม่อร่อย ก็เลยจะผัดให้หลานๆได้ชิมกันนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ อ่าเริ่ม สวัสดีจ้า สีเมฆจะผัดเปรี้ยวหวานนะวันนี้พอดีหลานสาวอยากกินผัดเปรี้ยวหวานจะเลยผัด
ไปนะสับปะรดสุกแตงสุกจะไม่อร่อยสีเมฆจะให้สุกแค่สองส่วนเหลืออีกหนึ่งส่วนไม่สุกค่ะ แค่นี้นะอร่อยมากค่ะนี่มากินด้วย
เลยดูค่ะดู กินเล่นค่ะ คุณสามียิ่งชอบเลยผัดเปรี้ยวหวานนะ เปรี้ยวหวานให้หลานกินก่อนนะ นี่สูตรของสีเมฆ สีเมฆผัดแบบ ยังไงอะ ไม่ได้ใช้หมูนะแน่ใกล้สุกแล้วนะ สีเมฆจะใส่ซอสนะในซอสมะเขือเทศนะคะนี่จ้ะ ซอสมะเขือเทศใส่ลงไป จ้ะ
รสชาติพอดีพอดีเลยหวานก็พอดีจ้ะนี่ถ้าเอาสุกกว่านี้ไม่อร่อย
แน่ใกล้สุกแล้วนะ สีเมฆจะใส่ซอสนะในซอสมะเขือเทศนะคะนี่จ้ะ ซอสมะเขือเทศใส่ลงไป
กันนะคะขอบคุณมากจ้าสวัสดีนะคะ
สองหัว มะเขือเทศอีกสามลูกไข่สามฟองจ้า หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ แน่ใกล้สุกแล้วนะ สีเมฆจะใส่ซอสนะในซอสมะเขือเทศนะคะนี่จ้ะ ซอสมะเขือเทศใส่ลงไป
กันนะคะขอบคุณมากจ้าสวัสดีนะคะ
อร่อยไม่อร่อยก็หมายรู้สีเมฆทำสีเมฆก็ต้องว่าอร่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เยอะมากอร่อยไม่อร่อยก็หมายรู้สีเมฆทำสีเมฆก็ต้องว่าอร่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เยอะมาก แล้วก็ไข่ใส่ลงไป นะคะไข่นี่ของเรานี่จ้ะ สูตรใครก็สูตรมันนะ เยอะมากเลยให้คุณแม่ด้วยเนาะ ให้คุณหลานๆด้วยเอาไว้กินด้วย คุณสามีก็ชอบมากอันนี้ อันนี้มะเขือเทศนะคะสีเมฆไม่ใช้หมูแต่สีเมฆใช้แบบไข่ ไข่เจียว ไข่เจียวแล้วตัดเป็นชิ้นนะคะเพราะว่าเด็กเขาชอบไข่เจียวค่ะหมูเขาก็ไม่ชอบสูตรของสีเมฆใครอยากได้ก็เอานะคะอร่อยจ้ะ สับปะรดหนึ่งหัวแตงอีกสามลูกนะคะ หัวหอมอีก
นะสับปะรดสุกแตงสุกจะไม่อร่อยสีเมฆจะให้สุกแค่สองส่วนเหลืออีกหนึ่งส่วนไม่สุกค่ะ แค่นี้นะอร่อยมากค่ะนี่มากินด้วย
สองหัว มะเขือเทศอีกสามลูกไข่สามฟองจ้า หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ต้องหวานสาม ต้องสี่ช้อนนะคะ สี่เยอะมากเลยให้คุณแม่ด้วยเนาะ ให้คุณหลานๆด้วยเอาไว้กินด้วย คุณสามีก็ชอบมากอันนี้ อันนี้มะเขือเทศนะคะหวานของสีเมฆสุกแล้วนะคะสุกแล้วค่ะสุก
นี่จ้าผัดเปรี้ยวหวานของสีเมฆเห็นไหมคะหน้าตาสวยไหม อร่อยจ้ะ
ช้อนนี้ละประมาณจะพอดีถ้ามันไม่พอดีก็จะอ่ะอีกช้อนหนึ่งนะคะ สูตรใครก็สูตรมันนะนี่สูตรของสีเมฆนะคะ จ้ะ ให้สับปะรด ลงก่อนนิดหนึ่งเพราะว่าสับปะรดนี่จะสุกช้านิดนึง ต้องหวานสาม ต้องสี่ช้อนนะคะ สี่เลย สุกแล้วนะคะ นี่ ผัดเปรี้ยวต้องหวานสาม ต้องสี่ช้อนนะคะ สี่เปรี้ยวหวานให้หลานกินก่อนนะ นี่สูตรของสีเมฆ สีเมฆผัดแบบ ยังไงอะ ไม่ได้ใช้หมูนะแม่ใกล้สุกแล้วนะ สีเมฆจะใส่ซอสนะในซอสมะเขือเทศนะคะนี่จ้ะนี่ ซอสมะเขือเทศใส่ลงไป ลงแตงก่อนจ้าลงแตงลงสับปะรดนะคะ แล้วก็ไข่ใส่ลงไป นะคะไข่นี่ของเรานี่จ้ะ สูตรใครก็สูตรมันนะ เดี๋ยวก็จะ ลงไอ้นั่นอีก เปรี้ยวหวานนี่หวานนี่สิแม่จะใช้น้ำตาลเยอะนิดหนึ่งนะคะ เยอะมากเลยให้คุณแม่ด้วยเนาะ ให้คุณหลานๆด้วยเอาไว้กินด้วย คุณสามีก็ชอบมากอันนี้ อันนี้มะเขือเทศนะคะ
กันนะคะขอบคุณมากจ้าสวัสดีนะคะ
อืมนะคะแป้งสับปะรดนะคะ
รสชาติพอดีพอดีเลยหวานก็พอดีจ้ะนี่ถ้าเอาสุกกว่านี้ไม่อร่อย
ต้องหวานสาม ต้องสี่ช้อนนะคะ สี่ เดี๋ยวก็จะ ลงไอ้นั่นอีก เปรี้ยวหวานนี่หวานนี่สีเมฆจะใช้น้ำตาลเยอะนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะแป้งสับปะรดนะคะ ต้องหวานสาม ต้องสี่ช้อนนะคะ สี่
นะสับปะรดสุกแตงสุกจะไม่อร่อยสีเมฆจะให้สุกแค่สองส่วนเหลืออีกหนึ่งส่วนไม่สุกค่ะ แค่นี้นะอร่อยมากค่ะนี่มากินด้วย
สูตรของสีเมฆใครอยากได้ก็เอานะคะอร่อยจ้ะ สับปะรดหนึ่งหัวแตงอีกสามลูกนะคะหัวหอมอีกเลย